สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เราก็มาเจอกันในเงื่อนไขของสนามไฟฟ้านะคะ ในหัวข้อจุดสะเทินนั่นเองสำหรับการทวนจุดสะเทินนิดนึงนะคะ จุดสะเทินเนี่ยก็คืออะไรก็คือจะเป็นกรณีที่ สนามไฟฟ้าลัพธ์เป็นศูนย์นะคะ สนามไฟฟ้าลัพธ์เป็นศูนย์หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถเขียนได้ว่า E ลัพธ์เท่ากับศูนย์นั่นเอง ซึ่งจุดสะเทินเนี่ยจะมีทั้งหมด2กรณีด้วยกันนะ กรณีแรกก็คือเป็นกรณีที่ประจุเหมือนกัน มันจะอยู่ระหว่างนะ แล้วก็กรณีที่2ก็คือประจุต่างกันเขาก็จะอยู่รอบนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากโจทย์เขาให้มา บวก9ไมโครคูลอมนะคะ บวก9ไมโครคูลอม ก็เราใส่ตัวนี้ก่อนบวก9ไมโครคูลอมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบวก4ไมโครคูลอม ระยะห่างนะคะ ก็ตัวบวก9ไมโครคูลอมเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ0นะ แล้วก็บวก4ไมโครคูลอมก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ1เพราะฉะนั้นระยะห่างจากบวก9ไปหาบวก4ก็จะมีค่าเท่ากับ1เมตรนั่นเอง และมันตรงกับเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้ E ลัพธ์เท่ากับ0นะ หรือว่าจุดสะเทินก็ได้ ซึ่งเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเงื่อนไขของประจุชนิดเดียวกันนะคะ ซึ่งมันเป็นบวกบวกทั้งคู่เนี่ย จุดสะเทินจะอยู่ระหว่างนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนอันนี้ได้นะคะว่า โจทย์ถามว่าจุดสะเทินจะอยู่ห่างจากบวก9ไมโครคูลอมเท่าไหร่ สมมุติว่าเราวางตัวนี้เป็น A นะคะ เราก็จะได้ตรงนี้ก็คือ1ลบ A เหตุผลทำไมเป็น1ลบ A เพราะว่าระยะห่างทั้งหมดก็จะมีค่าเท่ากับ1เมตรนะ เพราะว่าเราวิเคราะห์ได้จากอะไร ก็วิเคราะห์ได้จาก x เท่ากับ0ไปถึง x เท่ากับ1นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมมองการคิดเนี่ย เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ก็คือ E ลัพธ์เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเนี่ย E ลัพธ์ของเราก็จะมีค่าเป็น0เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการคิดนะคะ เราก็จะได้ E 9ครูขออนุญาตห้อย9นะ เท่ากับ E 4ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ KQ 9ส่วน R กำลังสองนะคะ เท่ากับ KQ 4ส่วนด้วย R กำลังสองขออนุญาตตัดค่า K ออกก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูต่อค่า ประจุไฟฟ้านะคะ ก็จะมีค่า9เท่ากับคูณ10กำลังลบ6หารด้วยระยะห่างนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองในขณะเดียวกันค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น4คูณ10กำลังลบ6ห่างด้วยระยะห่างก็คือ1ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ หลังจากนั้นค่ะครูทำการคิดคณิตศาสตร์นะ ก็คือเอา10ยกกำลังลบ6ตัดกันก่อน นะคะ ครูก็จะได้9ส่วน a กำลังสองค่ะ เท่ากับ4ส่วน1ลบ a นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองครูขออนุญาตใส่ square root ค่ะ เมื่อใส่ square root นะคะ เราก็จะถอดออกมาได้เป็น3ส่วน a เท่ากับ2ส่วน1ลบ a หลังจากนั้นค่ะทำการใช้ทักษะคณิตศาสตร์นะ ก็จะได้3คูณ1ลบ a เท่ากับ2คูณ a เพราะฉะนั้นคูณเข้าไปในวงเล็บค่ะ3คูณ1ได้3นะ แล้วก็3คูณ a ก็จะได้ลบ 3a นะคะ เท่ากับ 2a หลังจากนั้นค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ย้ายไปเป็นเครื่องหมายบวก เราก็จะได้3เท่ากับ 2a บวก 3a นะคะ หรือ 3 เท่ากับ 5a นั่นเอง เพราะฉะนั้น a ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน5นะคะ3ส่วน5ซึ่งคำตอบเป็นทศนิยมหรือเศษส่วนเดี๋ยวครูขออนุญาตดูแป๊บนึง3ส่วน5หรือคำตอบก็คือ 0.6 เมตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่าไงระยะห่างของเราที่ต้องการนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับข้อ3ค่ะข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับข้อ3นั่นเองสำหรับ วิธีการเขียนเดี๋ยวครูขออนุญาตตัดบางช่วงแบ่งเป็น2ฝั่งเนาะเพื่อให้น้องที่โจทย์ไม่ทันหรือว่าตั้งใจฟังเมื่อกี้นะคะ สามารถมาดูให้ได้ใหม่เนาะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวซูมให้นะ โอเค นี่คือกระบวนการทั้งหมดนะคะ ที่ได้ออกมานะคะ นี่เป็นทักษะคณิตศาสตร์อย่างละเอียดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องต้องระวังคืออะไร เวลาจุดสะเทินเราต้องเข้าใจก่อนว่าตำแหน่งจุดสะเทินของน้องนะคะ อยู่ภายในระหว่างหรืออยู่รอบนอกนะ แล้วก็น้องค่อยตัดทีละส่วนนะคะ เช่น สมมุติตัดค่าคงที่ของคูลอมได้นะ ตัดเลขยกกำลังได้นะคะ แล้วก็เราค่อยๆไล่ทีละ step คิด square root ถอดได้ไหมคูณเลขเข้าไปในวงเล็บได้ไหม อันนี้เป็นทักษะคณิตศาสตร์อย่างละเอียดนั่นเองนะคะ แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในข้อจุดสะเทินข้อถัดไปนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ สวัสดีค่ะ